ค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะอาจารย์คะ พอดีแต่พัดได้ โทรถามพรพารวยแล้วว่า อาจารย์ยังบ่ค่อยแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะก็เลยได้มารักษาแม่นบ่ค่ะอาจารย์
แม่น
ค่ะเดินทางมาแต่มื้อใดเนาะค่ะอาจารย์
มาแต่วันที่5
อืม
มาพระอาจารย์มาเลย
ค่ะ
คนมาก็โทรมาหาเพิ่นแหละ
ค่ะ
บ่ได้มาโยมแม่เพิ่นรับก็เลย
อืม
พา โยมพ่อมาพามา
ค่ะ
กับลูกสาวพามามาพี่ละ
ค่ะ อืม เพิ่นมาส่งตีลูกสาวมาส่ง
เอามาส่งเพิ่นมาส่ง
ค่ะ
เพิ่นกลับบัดนี้
ค่ะ
อาตมาก็เลยมาพักอยู่เพิ่นน่ะ
ค่ะอืม
เอาของมาเบิดเอาพวกบาทพวกหนังมาเบิดนะ
ค่ะ ค่ะอาการเบื้องต้นเป็นจั่งใดเนี่ยค่ะ
คือแรกนี่ ตัวแรกอาตมาป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบนะ
โอ้เส้นเลือดในสมองตีบเนาะ
มันนี่มันซีกซ้ายมัน
อืม
ซีกซ้ายมันชาเบิดนะมันเป็นอัมพาตนะ
ค่ะค่ะ
แล้วยากก็ยากยาก
อืม
พูดเลยพูดยากเลยพูดอ่ะไม่พูดอ่ะ
โอ้แม่นอยู่
พูดไม่
ตอนพรรับโทรศัพท์อาจารย์ก็คือเว้าบ่นั่นปานใด
มัน บ่ชัดพูดบ่ชัดพูดง่าย
ค่ะอืม แต่บัดนี้ก็ เริ่มดีขึ้นบ่ค่ะ
ก็ ตอนมาเมื่อแรก <laughs> มาบิณฑบาตยังบ่ได้ไปเลยบิณฑบาตยังบ่ได้เลยบิณฑบาตนะ
โอ้ย่างไปบิณฑบาตบ่ได้เลยเนาะ
บ่เพิ่นบ่ให้ไป มันก็ยากยากนี่มัน
อืม
คัดๆไปนึงนะ
ค่ะ
จะไปมันคัดไปนึงบัดนี้ไปเมื่อวานนี่ไปเมื่อเช้านี่แหละ
อืม ค่ะ
เมื่อเช้าบินบาล้อมบึง
อืม
ก็บินบานี้ตั้งอ้อมบ้านเนี่ยไปได้อยู่
ค่ะ
ก็มันก็อยากซ่าอยู่จังหน่อย
โอ้ โอ้แต่มันก็สิค่อยดีขึ้นดีขึ้นเนาะเพราะว่าปกติแล้วถ้ามันย่างเริ่มย่างเริ่มอันนั้นได้ก็สิดีเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
มันก็ธรรมดาแหละ แม่นแม่นมันก็สิไข้น่ะ
ค่ะบัดนี้อาจารย์ปกติอาจารย์จำวัดอยู่ไสค่ะ
อยู่บ้านอยู่อำเภอท่าพนมนะ
อยู่ธาตุพนมเนาะ
แม่น
โอ้เดี๋ยวถ้าอยู่ดีมีสุขนี่เนาะเดี๋ยวแอดมิน พ่ออันนั้นเดี๋ยวสิไปเล่นวัดนำหรือว่าสิไปทางธาตุพนม
ได้วัดพุทธศรีมา
ค่ะวัด
อำเภอท่าพนม
ค่ะ
จังหวัดนครพนมนะ
ค่ะ
จำพรรษาอยู่พุ่นแหละ
ค่ะอืมค่ะเอาให้แล่นหันก่อนเด้อค่ะค่อยไปนี่จากเพิ่น
แม่น <laughs> โอ้ย
<laughs>
กับอยู่เพิ่นแล้วเพิ่นว่า
ค่ะรักษาไปเรื่อยๆก่อน ค่ะจังซี่ล่ะคือแอดพรมาก็มาทายจังซี่ล่ะก็ขออนุญาตอาจารย์เพิ่นบ่ใดพ่อให้เบอร์โทรเพิ่นได้ก็ค่อยให้จังซี่นะคะ
แม่นแม่น
บางท่านก็สิโทรมาถามแต่หวยดิมันบ่แม่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้สนับสนุนเรื่องจังซี่นะ
ไม่ความอยู่ไม่ความอยู่
ค่ะค่ะ เพิ่นบ่ได้สนับสนุนเรื่องเลขแต่เพิ่นถนัดเรื่องรักษาคนเพิ่นว่าน่ะอาจารย์เพิ่นว่าน่ะรักษา
แม่น
ซอยเหลือคนจังซี่นะคะซอยเหลือบ่ว่าสิเป็นจังซี่ล่ะพอดีมื้อนั้นพรอันขออนุญาตเพิ่นว่าครูบาอาจารย์อยู่ทางไกลเพิ่นว่าเพิ่นย่างบ่ถนัดย่างบ่ดีจังซี่นะก็เพิ่นอยากได้เบอร์โทรอยากมารักษา
อืม อืม
บัดนี้ก็เลยอาจารย์เพิ่นก็เลยว่าให้ไปโลดโยมแม่ว่าซั่นก็เลยค่อยได้ให้จังซี่นะค่ะเฮาก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อนเนาะ
เออ แม่น ก็พอดีเบิ่งคลิปเจ้าแหละเบิ่งคลิปไปมาก็เห็นเอ้าป่วยอยู่เนี่ยว่าก็เลยไปลองไปเบิ่งนะว่าหามัน
อืม ค่ะ
แต่ว่าคือเพิ่นเห็นล่ะ
ไข้นี่
แต่ละมื้อคนมานี่มีแต่คน
อืม
ก็มาก็เห็นแต่มื้อก็เห็นเพิ่นได้เห็นคนมารักษาเพิ่นน่ะ
ป่วยล่ะมา
ค่ะ
มาแบบห่วย
ใส่รถเข็นมาก็มีได้พรเห็นหลายๆนะเขาเจ้าเซาหลายก็เลย
บ่
อยากแบ่งปันนะเฮาแม่นเฮาบ่มีปัจจัยซอยเฮาก็แบ่งปัน
แม่น เอาเป็นบุญเฮาเนาะเป็น
ค่ะค่ะก็
บ่นั่นเฮาเลย
อืม ก็ดีใจนำอาจารย์อยู่ดอกค่ะอาจารย์ย่างบิณฑบาตย่างหยังได้เนาะค่ะเนาะ
ก็ย่างได้แต่ก่อน มาตอนใหม่ย่างบ่ได้เนาะมันบ่ไปย่างคือก้าวขาบ่ไปค่อยมันลอยมันเป็นนั่นน่ะ
ลอยไปเลยแม่นบ่ค่ะอาจารย์
มันลอยมันก้าวขาบ่ไปนะบัดนี้ก็เลยเริ่มหันเริ่มมาเพิ่นให้กินยาเนี่ยเริ่มกินยาแล้วเพิ่นแล้วยา
อืม
หยาดน้ำฟ้า
อย่างก็ยาอย่างเพิ่มเยอะแม่
หยาดน้ำฟ้า
ยาน้ำฟ้ากับยา อย่างห้องยา
เรียกไรเปียก
ยานะยาลูกกรนะ
อืม
เพิ่นให้กินนะกับยาหยอดใต้ลิ้นน้ำ
อืม โอ้ค่ะ
ให้กินเบิ่ง
อืม
ตัวนี้กินอยู่ตัวนี้ก็
ค่ะค่ะ
นี่เด้ยาก็ได้
ยังบ่เบิด
ห่วยแล่นหันแล้วค่อยเมียอาจารย์ <laughs> หารักษาให้มันดีมันเศร้าก่อน
จังว่าผู้ใด
แต่ว่าในเคสนี้นี่แม่ว่า เกือบปี ถ้ามันรักษามาแต่ว่าเคสนี้ธรรมดาสำหรับแม่
อืม อืม ธรรมดาโอ้โอ้ธรรมดาซั่นเนาะเดี๋ยวก็สิดีอยู่ดอกซั่นเนาะอาจารย์เนาะ
สำหรับแม่เด้
แต่ผมก็ย่างได้อยู่มันแต่ว่า แต่มันย่างบ่ตรงไว้ไงมันย่างบ่ตรง
ค่ะ
เขาว่าย่างบ่สุบ่ตรงบ่ซึ่งนะย่างบ่ซึ่งบ้านเฮาก็ย่างบ่ซึ่งนะ
อ๋อ
มันย่างมันสิก้าวแบบมันบ่ตรงนะมันเดินมันขามันลอย
เออมันคัดๆแม่นบ่มันลอย
มันลอย
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าขาเริ่มสิมีพลังขึ้นมาบ่มีกำลังขึ้นมาบ่
ก็ ใครอยู่กับแต่ก่อนกวาด ใบไม้ก็ยังกวาดบ่ได้เนาะมันบ่มีแฮงกวาดเนาะ
อืม
นี่เริ่มกวาดอันพวกไม้กวาดยังกวาดจับได้อยู่เลย
ค่ะ
แต่ก่อนมาจับมันบ่ได้มันบ่มีแฮงบ่ไปบ่ไป
โอ้ ค่ะอืม ค่ะ
แต่ว่าไปกินนิมนต์ไปทางนี้ด้านเพิ่นได้อยู่ไปนะเพิ่นได้อยู่ไปเวลาไปอย่างนะไปงานไปอย่างนะ
โอ้ ค่ะค่ะ ค่ะ
มาจะอยู่ออกงานทุกมื้อ
ค่ะ
มาเนี่ยเพิ่น
<laughs> ค่ะ
ก็พาออกงานอยู่เพิ่นนี่
ค่ะอันนี้พ่อนก็ดีใจนำอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ
อืม
พิกัดอาจารย์นี่อยู่ธาตุพนมเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นก็อยากเซาขาเพิ่นย่างบ่ค่อยแข็งแรงเนาะค่ะ
อืม แม่นแหละ
บัดนี้เพิ่นก็ ไปบิณฑบาตได้กวดตาดได้ค่ะตอนนี้ที่แรกๆก็กวดตาดบ่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
บ่ได้แล้วมาจับไม้กวาดยังบ่ได้เนาะ
บ่ได้ อืม ค่ะเราต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะพรก็เลยบ่อยากเว้านะว่าสิเซาบ่เซาจั่งให้มาอาจารย์เบิ่งเนาะ
แม่น เออ มันก็ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะมันว่าสิเซามื้อหนึ่งสองมื้อนะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เราต้องธรรมดารักษามันก็ต้องมี
อืม
หนทางอยู่แหละ
ค่ะ จังว่าโอ้คันออกคลิปไปจั่งซี้ห่าลางเทื่อก็บ่แม่นว่ามีแต่แนวทางจั่งซี้นะอาจารย์บ่อนใดพ้ออาจารย์เพิ่นเก่งๆเพิ่นรักษาก็เลยอยากแบ่งปันจั่งซี้ค่ะอาจารย์
อืม <coughs> แม่น อืม
แต่ละไปตะล่อนตะล่อนมื้อนี้กะว่ามาโซนนี่ก็เลยแวะเข้ามาหาเลาซะนะค่ะ
โอ้ โอ้
ค่ะ
อันอยู่พรพอยู่ไสก็
พรน่ะอยู่กุมภวาปีพู้นน่ะค่ะอาจารย์
อุดรพุ
ค่ะ
โอ้
ค่ะมาไกลเดะค่ะบ่
มาไกลเนาะประเทศไทย
<laughs> ค่ะไกลลางเทื่อก็ FC มาบ่
ป่านนี้จังเห็นป่านนี้เห็นตัวจริงเจ้าเนาะ
ค่ะ <laughs> ค่ะแม่นค่ะ
เห็นอยู่ในคลิปเห็นหยังเห็นอยู่นั่น
ค่ะ
เออเบิ่งอยู่
ค่ะ แต่คันบ่เบิ่งก็สิบ่เห็นบ่อนรักษาเนาะอาจารย์เนาะลางเทื่อก็
แม่นแล้ว
ลางคนเพิ่นสิเลื่อนปื๊ดไปเลยเด้อาจารย์ก็
เอออันนี้เฮาเบิ่ง โอ้เห็นเพิ่นเว้านะเพิ่นเว้าว่า
อืม
เพิ่นรักษาเลยเออลองเบิ่งนะว่า
ค่ะอืม
เพราะว่ามื้อสิมื้อนี่สิได้ให้ถวายสังฆทานหยังอยู่
อืม
จ้า
ว่าเอาสิได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่
ค่ะ
อันนี้ก็
อืม
เรียกว่าที่ เรียกว่าสิมื้อวันที่28แต่ว่า บัดนี้ลูกสาวว่าโทรมาบอกว่า
อืม
ไปรับยาอยู่นี่ก็ได้มารับไปรับยานะไปเอายาแต่ว่าไปเอารับยาอยู่ทำไมนะ
ค่ะ
ต้องไปเอารับยาทำไมไปหาหมอไปไงใช่ไหม
อืม ค่ะ
วันนี้ก็สิไปให้เพิ่นไปรับอยู่นี่แหละ
อืม
รับอยู่บ้านเฮานี่นะ
ค่ะอืม
เลยไปเมื่อซะก็เลยว่าอยู่ซิก่อนว่า
ค่ะ
กินกาแฟ เอากาแฟดู
ไปบ่อยู่บ่นอนกันละ
ไม่อยู่ละลายหมดเลย อาจารย์มันตก
ค่ะ
เอามาลูกคันเห็นคันบ่เป็นแต่กินได้เดียว
ค่ะก็ดีใจนำอาจารย์อยู่ดอกค่ะให้
อืม
อยู่จนเช้าพู้นล่ะอาจารย์ค่อยเมื่อ
จ้า
ค่ะ
กินกับส้ม
อืม
ผู้นึงมาไปกินกาแฟผู้นึงไปกินมะม่วง หัวกันหัว
ค่ะพรก็ไปนำวัดจั่งซี้ล่ะค่ะอาจารย์ไปแต่นำวัด
อืม
วันใด
ก็ดูแล้วเจ้าได้บุญได้กุศลเจ้าก็ได้
ค่ะโอ้สาธุค่ะอาจารย์
ให้ได้มีผู้ติดตามหลายๆเด้อเป็นแสนเป็นล้านคนพุ่นแหละ
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์สาธุ
เออ
ค่ะ
คือบ่มีอีกจัก10คนแน่นอน
ค่ะ จั่งใดก็ รักษาให้ย่างหันย่างแข็งแรง
จ้าจ้า
ค่อยไปก็ได้อาจารย์บ่ต้องฟ้าวไปเที่ยดอก
อืม
บ่
เนาะ
อืม
ค่ะอยู่รักษาก่อน
แม่นี่น่าจะมีลูกจัก10คน
มันอยู่ง่ายอยู่เพราะอยู่มันเป็นพระเด้ผมเป็นพระเนาะ
ค่ะ
ทำไมเป็นพระมันก็เลยอยู่ยังไงเป็น
ค่ะ
ถ้าเป็นญาติโยมธรรมดามันก็ต้อง
เออเพิ่นก็
นั่นแน่ยาก
คันผู้ใดคันนั้นก็ หาบ่อนพักบ่อนเซาก่อนก็ได้
เมื่อมันมีความอันนี้เฮา
ค่ะ
เป็นพระเฮามีวัดนะว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะจั่งเทื่อก็คันมาเห็นเพิ่นแล้วเพิ่นแนะนำหยังเราก็ค่อยไปรักษาจั่งซี้ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ทำมาก็ ทำบัตรนำสวดนั่งสวดมนต์กรรมฐานกับเพิ่นนั่นแหละ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ตายแล้วแล้วไปมาที่
ค่ะ ค่ะอาจารย์ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้แหละเดี๋ยวแอดสิไปเว้าตื้มเอาอันพอ10นาที
อ่าจ้าจ้า
แห้ง
ค่ะ
ได้ปวดตันก็ได้
เว้าความรถก็ได้เจ้าเว้าความรถ
ค่ะ
สัมผัสเพิ่นต่อบ่
อืม ค่ะ
คันเพิ่นดีใจแห้งเพิ่นนั่งได้ก็ได้ก็ได้
ค่ะ
อืม
บ่สิพอดีมื้อนี้พอดีว่างๆสิบอกเพิ่นนะสิเฮ็ดให้เพิ่น
โอ้ค่ะโอ้
บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่เด้นี่ตั้งแต่มานี่
ว่า
เฮ็ดอีหยังเนี่ย
ค่ะ
ค่อยบ่ฟ้าว
ค่ะอาจารย์เพิ่นก็เดินทางมาจากนครพนมเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เบิ่งคลิปแอดมินนี่แหละค่ะเพิ่นก็เลยได้โทรถาม
เออมา ได้สี่ห้ามื้อแล้วแหละ
ค่ะอืมค่ะ
นี่เขามื้อที่ห้าที่หกอ่ะ
ค่ะอืมค่ะ
ก็
เห็นอาจารย์เพิ่น
มาจนสิอยากกลับแล้ว
ค่ะเห็นอาจารย์เพิ่นแข็งแรงขึ้นก็ดีใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็
อืม
อยู่ก่อนอาจารย์ให้แล่นหันก่อนค่อยเมื่อบ้านนครพนมมันบ่ไปไสดอกอาจารย์
เบอร์
<laughs> ค่ะ
เออว่าเขา ไปมันคน มันค่อยใส่สะดวกแต่หน้าเขาบ่กล้าใส่แล้วบ่กล้าบ่เอาทางน้ำมัน
ค่ะสลาอาจารย์เนาะค่ะพรก็ขอบคุณเด้อค่ะอาจารย์คะที่
อ่าสาธุ
ความดีก็จักสิเอายังไงของดี
แบ่งปันความรู้เนาะค่ะอาจารย์เนาะหรือว่า
อืม
เว้าสู่ฟังว่ามารักษาเราเป็นจังไดแน่เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
สาธุสาธุให้
ค่ะ
ไป
เป็นนั่นซะเป็น
แต่ ไปเขาจะให้มันได้เสียเจ้าของนั่นแหละเนาะ
ผู้ใดที่ อยากจะมารักษามันหยังก็ให้ติดต่อเจ้าอย่างมาหาเบิ่งคลิป
เนี่ยญี่ปุ่นเขาก็เฮ็ดมันให้เลย
ค่ะ
อาตมาหรือว่าหยังไผป่วยอยู่นะ
บ่แย่งแกบ่ได้
ค่ะ
คนใดที่ป่วยอยู่หรือเป็นมันหยังเป็นยางบ่ได้ยางยากเป็น
ได้ผมต้องถาม ลงจมเลย
ค่ะ
โรค เกี่ยวกับเส้นกับเอ็นนะเป็นพวกเนี่ย
ค่ะ
สามารถติดต่อรักษาได้นะ
ค่ะ
ถ้าไปจากมา
ค่ะ
ได้เจอหมอเอ็นได้แท้ละ
ค่ะได้เจอหมอเอ็นแน่
<laughs>
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก
ค่ะ อาจารย์คะขอบคุณค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะพี่น้องคะในเป็นฝากเป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะพระอาจารย์เพิ่นบ่ได้เน้นเรื่องเลขเรื่องเบอร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะเพิ่นสิเน้นไปทางรักษาหลายก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็สิเน้นไปทางซอยเหลือคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ญาติโยมจังซี่เนาะค่ะพี่น้องซอยเหลือญาติโยมเนาะค่ะอันนี้เป็นของแถมค่ะพี่น้องจากแอดมินเนาะค่ะกับ คุณแม่สะอ่อนนะคะพี่น้องค่ะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปเนาะค่ะอันนี้ถือว่าเป็นของแถมที่บ่กดข้ามโฆษณาที่บ่ เลื่อนผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นของแถมสำหรับพี่น้องป้องไปเนาะค่ะผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นของแถมจากทางช่องกับทาง คุณแม่สะอ่อนนะคะพี่น้องค่ะจังใดก็ไปกับหลวงตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้ามักกะจัดจวดจัดถ้าบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะตัวเลขเขาได้หลุดได้เด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้ของแถมจากแอดมินกับหลวงตาแม่สะอ่อนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ